กันนะคะดูเรื่องของยาเสพติดกันบ้างคุณผู้ชมคะ การแก้ไขปัญหายาเสพติดที่จังหวัดหนองบัวลำภูนะคะนี่เป็นจังหวัดสีขาวต้นแบบป้องกันและปราบปรามยาเสพติดโดยเฉพาะที่อำเภอนาวังนะคะเขาเอาแอปพลิเคชัน OK to Smart Life มาช่วยบำบัดฟื้นฟูดูแลผู้ติดยาเสพติดให้กินยาตรงเวลาลดเวลาการทำงานของเจ้าหน้าที่แล้วก็ยังสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของผู้ป่วยได้ตลอดเวลาด้วยนะคะติดตามจากรายงานของคุณสิทธิกรจันทสารค่ะ
อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านในเขตเทศบาลตำบลนาเหล่าอำเภอนาวังจังหวัดหนองบัวลำภูได้ลงพื้นที่เยี่ยมผู้ป่วยที่ติดยาเสพติดตามวงรอบประจำสัปดาห์หลังจากเมื่อก่อนต้องเดินทางลงพื้นที่ทุกวันเพื่อติดตามการรับประทานยาของผู้ป่วย หากผู้ป่วยเหล่านี้ขาดการรับประทานยาตามแพทย์สั่งจะมีอาการข้างเคียงเช่นอาการคลุ้มคลั่งสร้างความหวาดกลัวให้กับคนในชุมชน ด้านครอบครัวผู้ป่วยได้ให้ข้อมูลว่ารู้สึกอบอุ่นใจที่ได้รับการช่วยเหลือจากคนในชุมชนทำให้ครอบครัวมีความหวังมากขึ้นอีกทั้งการมีแอปพลิเคชัน OK to Smart Life ยังสร้างวินัยให้ผู้ป่วยรับประทานยาให้ตรงเวลาและต่อเนื่องเพื่อเป็นการบำบัดรักษาฟื้นฟูตามที่แพทย์สั่ง
ทางเจ้าหน้าที่เขาส่ง ว่าเรากินแล้ว เพื่อกระตุ้นเขาอีกทีหนึ่งอ่ะเหตุการณ์ส่งนะ แต่บางทีถ้าไม่ส่งเนี่ยก็ เดี๋ยวกินตอนนั้นก็ได้ตอนนี้ก็ได้อะไรทำนองนี้
ในพื้นที่ตำบลนาเหล่าอำเภอนาวังจังหวัดหนองบัวลำภูมีผู้ป่วยติดยาเสพติดจำนวน 25 รายจึงทำให้ทางเทศบาลได้มีแนวคิดในการบำบัดรักษาผู้ป่วยโดยใช้ชุมชนบำบัดภายใต้แนวความคิดนาวังครอบครัวเดียวกันคนในชุมชนของเราต้องดูแล ผู้ป่วยทั้งหมดจะหายได้ต้องได้รับการดูแลจากแพทย์รวมไปถึงการรับประทานยาให้ครบตามกำหนดและตรงเวลาจึงเป็นที่มาในการพัฒนาแอปพลิเคชันแจ้งเตือนการรับประทานยาสำหรับผู้ป่วย ซึ่งเมื่อก่อนจะต้องใช้บุคลากรจำนวนมากในการลงพื้นที่แจ้งเตือนให้ผู้ป่วยรับประทานยา
ที่เรารักษามาตั้งแต่ เริ่มต้นมาปี 65 ก็ถึงวันนี้ก็โอเคค่ะ จากสีเหลืองเขียวแดงก็กลับมาอยู่เขียวมากขึ้น
ดังนั้นทางเทศบาลตำบลนาเหล่าจึงได้คิดค้นนวัตกรรมพัฒนามาเป็นแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า OK to Smart Life เป็นการแจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์ของผู้ป่วยให้รับประทานยาและต้องรายงานผลเมื่อรับประทานเรียบร้อยในกรณีที่ผู้ป่วยไม่รับประทานยาหรือไม่แจ้งผลข้อมูลดังกล่าวจะไปแสดงยังผู้รับผิดชอบจากนั้นจะเดินทางลงพื้นที่ติดตามแก้ไขปัญหาได้ทันที ซึ่งได้รับผลตอบรับจากครอบครัวผู้ป่วยและผู้ที่เกี่ยวข้องในการประหยัดเวลาทรัพยากรบุคคล
พัฒนา V2 ขึ้นมาโดยการให้ส่วนราชการต้นน้ำปลายน้ำกลางน้ำสามารถสืบค้นแล้วก็เข้าถึงบริหารการจัดการข้อมูลได้ทุกภาคส่วน แล้วก็เราใช้ชุมชนบำบัด เราถือว่านาวังเป็นครอบครัวเดียวกัน แล้วก็ให้ชุมชนมาช่วยกันในการดูแลผู้ป่วย
สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลโดยนายกรัฐมนตรีได้สั่งการผ่านเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดกระทรวงยุติธรรมซึ่งเป็นหน่วยงานหลักรับผิดชอบด้านยาเสพติด ได้บูรณาการทุกภาคส่วนในการกำจัดยาเสพติดอย่างเข้มข้น และนำผู้เสพที่ถือว่าเป็นผู้ป่วยเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษาฟื้นฟู ตลอดจนพัฒนาแพลตฟอร์มเพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการในระดับพื้นที่ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ
แอปพลิเคชัน เข้ามาดูแลติดตาม กลุ่มผู้เสพที่มีอาการทางจิต แล้วก็เป็นการติดตามให้ยานะครับถึงครัวเรือน คือก่อนหน้านี้เราอาจจะใช้วิธีการให้เขาเข้าเดิน walk in เข้ามานะมาที่โรงพยาบาลหรือมาที่สถานบำบัดนะแต่ปัจจุบันเนี้ย ทางของนาวังเนี่ยก็จะใช้แอปพลิเคชันติดตาม
ทั้งนี้การพัฒนาแอปพลิเคชัน OK to Smart Life ยังได้ต่อยอดพัฒนาระบบให้ครอบคลุมทั้งการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดทั้งกระบวนการ ตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ โดยแอปพลิเคชันยังสามารถแจ้งเบาะแสเกี่ยวกับยาเสพติด และการป้องกันเหตุการณ์พกพาอาวุธในพื้นที่ เชื่อมประสานบูรณาการข้อมูลไปยังหน่วยงานความมั่นคงเพื่อสกัดกั้นทำให้เกิดความสงบสุขในชุมชนและจังหวัดหนองบัวลำภูต่อไป สิทธิกรจันทสารสำนักข่าวไทยอสมท รายงาน